คิดเงินค่ะ
ร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ แถมตัวนี้หนึ่งซองนะคะ
คืออะไรเหรอคะ
อันนั้นเป็นเซรั่มวิตซีค่ะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใส
แพ้วิตามินซีค่ะ มีตัวอื่นไหมคะ
อ๋อเหรอคะ เออเดี๋ยวดูให้ค่ะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวหน้าค่ะ
กลัวแพ้ค่ะ ไม่อยากใช้ มีของแถมตัวอื่นไหมคะ
เออไม่มีแล้วค่ะ
ของแถมซองเท่าไหร่คะ
สี่สิบเก้าค่ะ
งั้นพี่เลือกของในร้านแทนได้ไหมคะ ไม่อยากใช้ครีมมั่ว เดี๋ยวหน้าพัง
อ๋อไม่ได้ค่ะ ของแถมมีแค่สองตัวนี้ ถ้าลูกค้าไม่กล้าใช้ก็ไม่ต้องรับของแถมก็ได้นะคะ
เอ้า อย่างนี้พี่ก็เสียสิทธิ์สิ อ่ะ งั้นพี่เอานี้แทนแล้วกัน อันละยี่สิบบาท
ไม่ได้นะคะลูกค้า
ทำไมจะไม่ได้ พี่ขาดทุนตั้งเก้าบาท มามา เอาตังทอนไหมพี่มา
ก็ได้ค่ะ
พี่คะที่นี่รับเงินขาดไหมคะ
ขาดเยอะไหมคะ
ขาดไม่เยอะค่ะพี่
ขาดเยอะขนาดนี้ไม่รับค่ะ
แต่ว่าหนูมีเงินอยู่แค่ใบนี้ใบเดียวหนูอยากได้แชมพูกับสบู่อะค่ะ
น้องลองเอาไปแลกที่ธนาคารดูนะคะ เขาน่าจะให้แลกอยู่
วันเสาร์อาทิตย์ธนาคารปิดค่ะ
ปิดก็รอแลกวันที่เขาเปิดนะคะ แต่ร้านพี่ไม่รับเงินขาดค่ะ
หนูไปมาหลายร้านแล้วไม่มีร้านไหนรับเลยอะค่ะ พี่รับไว้ได้ไหมคะ ธนาคารเปิดแล้วพี่ค่อยเอาไปแลก
น้อง ถ้าพี่รับไว้พี่ก็ต้องเสียเวลาไปแลก น้องเอาไปแลกเองแล้วค่อยมาซื้อนะคะ
แต่หนูจำเป็นต้องใช้วันนี้จริงๆรับไว้เถอะนะคะพี่
เชิญข้างนอกนะคะ พี่จะคิดเงินให้ลูกค้า ลูกค้าเชิญค่ะ
น้องเงินขาดเหรอ แลกกับพี่ก็ได้นะ
พี่ให้หนูแลกจริงๆเหรอคะ
อืม ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ธนาคารเปิดเดี๋ยวพี่ไปแลก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะพี่
เจ๊สวัสดีค่ะ คือชื่อพี่พรนะคะ เป็นญาติของชมพู่ค่ะ
อ๋อค่ะ แต่วันนี้ชมพู่ไม่ได้มาทำงานนะคะ น้องไม่สบายอะค่ะ
ชมพู่ให้มาทำงานแทนค่ะ
มาทำงานแทนคือยังไงคะ
ชมพู่กลัวโดนหักเงินกลัวเสียรายได้ค่ะ
จะไหวเหรอคะ เพราะว่าปกติที่นี่มีแต่น้องๆพนักงานนะคะ งานก็หนักอยู่นะคะ
ไว้ค่ะ
งั้นก็ลองดูก็ได้ค่ะ โอ้พี่พรอย่ายกนะคะมันหนัก
ไว้ค่ะ ไว้ไว้
พี่คะ ลิฟต์อยู่ตรงไหนเหรอคะ
อ๋อลิฟต์ทางนี้
ทางนี้ค่ะ เชิญค่ะ หน้าน้องเหมาะกับสีนี้นะคะ น่าจะได้ดูสว่างดูหวานเนาะ
จริงเหรอคะ
เจ๊กลับก่อนนะคะ
หนูให้พิเศษอีกสองร้อยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะพี่พรแบบจัดร้านแล้วก็ปัดฝุ่นให้หนูแบบดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แป้งอยู่ตรงนี้หายไปไหนเนี่ย เอ้า หาอะไรก็ไม่เจอ
อ๋อ ตรงนั้นพี่พรแกจัดใหม่เมื่อวานอะ
จะจัดใหม่ทำไมมันอยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว
ถ้ามันดีแล้วเขาจะจัดใหม่เหรอชมพู่ ดูซิมันเป็นระเบียบขึ้นน่ะ
พอลูกค้ามาถามก็หาไม่เจอขนาดหนูยังหาไม่เจอเลยเนี่ย เอ้าหมดอีกแล้วเนี่ย จะซื้ออะไรกันนักกันหนาเพิ่งเติมไปเมื่อกี้เอง พี่นิวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ชมพู่เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรพี่นิวอย่าบอกนะจะทำโอเหนื่อยจะกลับบ้าน
พอดีว่าช่วงเนี้ยของขายไม่ดีอ่ะ พี่ก็เลยว่าจะยังไม่จ้างพนักงาน พรุ่งนี้หนูยังไม่ต้องมานะ ถ้าพี่พร้อมเมื่อไหร่พี่จะทักบอก
เอ้า ป้าพรมาทำอะไรอยู่นี่
พี่พรไม่ต้องเช็ดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเติมของ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
เฮ้ยเบื่อสุดๆเลยทำงานทั้งวันขี้เกียจและลาออกดีกว่า
เออ ถ้าไม่กลัวว่าไม่มีเงินซื้อลิฟต์ฉันลาออกไปนานแล้ว
ชีวิตที่เป็นลูกจ้างนี่เหนื่อยเนาะแล้วตอนไหนจะรวยสักทีวะ
สวัสดีครับ ผมมาทำงานเป็นไอทีวันแรกครับ
โอ้ยแกหล่อมาก
น้ำพริกนี่มันสเปคแกเลยปะ
แต่เสียงดังไปเดี๋ยวพี่เขาได้ยิน
เอ่อ ห้องน้ำไปทางไหนครับ
เดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาเลยค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้ใครบ่นว่าจะลาออกนะ
ก็ไม่รู้สินะอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าขยันขึ้นมาเลยอะเลิกงานละขอสวยนิดนึงแล้วกันเผื่อว่าจะเจอพี่เอ็กซ์อยู่หน้าร้าน
โห เลิกงานแล้วจะแต่งหน้าสวยไปไหนเนี่ย
แกแกแกว่าพี่เอ็กซ์จะกลับแล้วหรือยัง
พี่เอ็กซ์หนูมารับแล้ว รอนานไหมคะ
ไม่ครับ พี่เพิ่งออกมา
แกพี่เขามีแฟนแล้วอะ
เออ นี่แหละเหตุผลที่ควรจะลาออก
ไปชมพู่กลับบ้านกัน เดี๋ยวตอนเย็นพี่พาไปกินชาบู
เฮ้ยไม่หล่อแล้วยังมีแฟนอีกป้าแกรีบกลับบ้านพรุ่งนี้ต้องมาทำงานแต่เช้า
มิลิน ทำไมคะแนนภาษาอังกฤษถึงน้อยที่สุดในห้อง
ก็หนูไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ
แล้วทำไมหนูถึงไม่ชอบภาษาอังกฤษล่ะ
หนูไม่เข้าใจ พอมีการบ้านภาษาอังกฤษป้านกก็สอนไม่ได้ นี่ไปเลย
มิลิน หยุดเล่นแล้วก็มาช่วยป้าทำงานบ้านบ้างสิ
ไม่เอาหนูขี้เกียจ
แบบนี้ไม่ไหวแล้วนะ มาป้าจะยึดละ
ป้านกเอาของหนูคืนมา
ไปช่วยป้าทำงานก่อน เสร็จแล้วจะคืนให้ ไปไปลุก มิลิน ป้าตามหาตั้งนาน ไปไหนมาไหนทำไมไม่บอก เล่นเกมอีกละ ไม่ให้เล่นที่บ้านก็แอบมาเล่นกับเพื่อนอีก
หนูเบื่อ ถ้าไม่ให้หนูเล่นเกมแล้วจะให้หนูทำอะไรล่ะ
จ้าว่าไงป้านกนิวทำงานอยู่
ตั้งแต่ปิดเทอมมาลูกแกนะ เล่นแต่เกม การเรียนก็ไม่สนใจเลยนะ ยิ่งวิชาภาษาอังกฤษนะ สอบได้คะแนนน้อยที่สุดในห้อง
นิวเห็นลูกเจที่ร้านอ่ะเขาชอบเรียนภาษาอังกฤษจากแอป ไฟว์ วัน Talk เอางี้ไหมป้านกเราลองให้มิลินทดลองเรียนฟรีดูไหมจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วย
แต่ลูกแกมันไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษเลยนะ
แอปเนี้ยคุณครูเขาสอนสนุกมิลินน่าจะชอบนะ
ตังๆ ไปเรียนไฟฟันท้องด้วยกันไหม
โห ไฟวันทอกเหรอ ไปสิ
Yes. ตัง
จึ๊บ โอ้ จีอะไรก็ยาว
A yellow car. It's a green monster.
It's a green monster.
It's a bear. It's brown and yellow. A yellow bear.
A yellow bear.
เก่งมากลูกเก่งมาก
พ่อพ่อกับแม่มาแล้ว
มิลิน
พี่นินลูกพ่อ
Hi Mom and Dad, I miss you so much. I have something exciting to show you.
เดี๋ยวนี้เก่งภาษาอังกฤษนะเราน่ะ
ก็หนูเรียนจากแอป ไฟว์ วัน Talk ไง
มิลินโชว์เกรดภาษาอังกฤษให้พ่อกับแม่ดูหน่อย
วิชาภาษาอังกฤษหนูได้เกรดสี่เลยนะ I love learning with five one Talk.
เรียนออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา หลักสูตรเหมาะกับทุกช่วงวัย มีเกมให้เล่นเพื่อดึงดูดความสนใจเด็กในการเรียน ทำให้เด็กๆรู้สึกสนุกไม่กลัวภาษาอังกฤษ ครูใจดี เพราะผ่านการอบรมจิตวิทยาเด็ก สามารถดาวน์โหลดแอป ไฟว์ วัน Talk ฟรี และทดลองเรียนฟรีได้เลย
ป้าพร
เอาชมพู่
ป้าพรมาทำอะไรเหรอ
เอาก็มาทำงานไง เจ๊จ้างมาทำงาน
มาทำหลายวันแล้วเหรอ
อ๋อได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
เหรอ งั้นเดี๋ยวหนูกลับก่อนนะ ไหนพี่นิวบอกว่ายังไม่รับพนักงานไง
อ้าวนั่นชมพู่เหรอคะพี่พร
ใช่ค่ะ ชมพู่แวะมาทักทาย
เอ้า พี่วันนี้ไม่ทำงานเหรอคะ
อ๋อ ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
หยุดเหรอคะ
อ๋อ ไม่ได้ทำที่นี่แล้วค่ะ
เอ้า พี่ออกแล้วเหรอ ได้งานใหม่เหรอคะ
อืมยังค่ะ
อ๋อ เออ แล้วพี่จะไปไหนคะเนี่ย
จะไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ แม่ไม่สบายนอนโรงพยาบาลมาสองอาทิตย์แล้ว
ชมพู่
พี่นิวสวัสดีค่ะ
เออพอดีว่าช่วงนี้งานที่ร้านยุ่งอ่ะ อยากกลับมาทำไหม
กลับมาทำได้เหรอคะ
อืม ได้ งั้นพรุ่งนี้มาทำงานนะ
ขอบคุณค่ะพี่นิว หนูจะปรับปรุงตัวและจะตั้งใจทำงานค่ะ
คิดตังค่ะ
หกสิบเก้าบาทค่ะ ใส่ถุงไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ย อันนี้อะไรคะแม่ค้า
ซองอั่งเปาจ้า
อุ๊ยอ่างเปาอันเท่าไหร่คะพี่
อะไรยี่สิบบาทจ้ะ
โอ้อะไรยี่สิบบาทเองเหรอ งั้นหนูเอาหมดนี่เลยค่ะแม่ค้า
ทั้งหมดสิบสี่อันเป็นสองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องใส่ถุงนะคะ อย่างต่ำหมดนี่ก็ต้องได้สักสามพันแล้ววะ ปกติเราก็เป็นคนดวงดีอยู่แล้วด้วย รีบกลับไปแกะดีกว่า มันลุ้นกันซองแรกจะได้เท่าไหร่มันลุ้นกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย ซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่า แม่ค้าขี้โกง แม่ค้า
คะ
หลอกกันได้ง่ายแบบนี้เลยเหรอ เอาซองเปล่ามาขายบอกว่ามีอั่งเปา
พี่ยังไม่ได้บอกเลยนะคะ ว่ามันมีอั่งเปา มันคือซองใส่อั่งเปาค่ะน้อง
ก็หนูถามตอนแรกแม่ค้าบอกว่ามันเป็นซองอั่งเปา มันก็ต้องมีอั่งเปาอยู่ข้างในสิ
โอ้ยน้องเข้าใจผิดแล้วค่ะ
เอาตังค์หนูคืนมาเลยนะ งั้นหนูจะไปแจ้งความข้อหาหลอกลวง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คืนตังค์ให้ก็ได้ค่ะ น้องอย่าไปแจ้งความเลยนะคะ นี่ค่ะ
ข้าวหลังอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ รู้ไหมมันเสียความรู้สึก
ชมพู่ขอยืมตังค์ใช้หน่อย
อ้าวพี่พรเมื่อวานตังค์เพิ่งออกนี่
พี่เอาไปใช้หนี้ค่าหวยเขาหมดเลยเหลือตังค์กินข้าวแค่ห้าสิบบาท
ได้ค่ะพี่พรเดี๋ยวหนูไปเอาให้แต่คราวหลังเบาๆหน่อยนะเล่นหวยอ่ะ
มาเหมียวมาเหมียวพี่มีอะไรจะคุยด้วย
เรื่องอะไรล่ะพี่พร
พี่ขอยืมตังค์หน่อยสองร้อยจะไปซื้อลอตเตอรี่
อีกแล้วเหรอพี่พร
เอองวดนี้น่ะถูกแน่ๆพี่ได้เลขเด็ดมา
เด็ดทุกงวดเลยนะยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เออน่ะงวดนี้ถูกแน่ถ้างวดนี้ไม่ถูกนะจะไม่ซื้ออีกเลย
ให้มันจริงนะพี่พรถ้ารอบหน้าไม่มีตังค์กินข้าวไม่ให้ยืมแล้วนะ
เชื่อสิฉันถูกชัวร์งวดนี้พวกเธอเตรียมแต่งตัวสวยๆจองร้านอาหารหรูๆไว้เลย หวยออกแล้วหวยออกแล้วตัวหวยตัวหวย ฮะ อ้าวถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน
มะเหมี่ยวเธอรู้ไหมทำไมพี่พรไม่มาทำงานสองสามวันแล้ว
ไม่รู้แกไปไหนก็ไม่เห็นบอกเลยนะ พี่พีคเห็นพี่พรไหมไม่เห็นแกมาทำงานหลายวันแล้วนะคะ
ยิ่งบ่นว่าไม่มีตังค์ใช้อยู่แล้วก็ยืมตังค์พวกหนูไปอีกยังไม่ได้คืนเลยเนี่ย
เอ้าพวกเธอไม่รู้เหรอพี่พรถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะแกก็ลาออกไปแล้วนะ
ฮะ
ฮะ
ลาออก
แล้วตังค์ที่ยืมไปล่ะ